มา อ่ากราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยนะวันนี้อยู่กันในสนาม SummerSlam ปี แปดสิบแปด เด้อมา วันนี้นี่เรียกได้ว่าเป็นการเจอกันระหว่างสอง วิทยายุทธนี่ครับ อ่าแมตช์กำหนดหนึ่งยกนะจากมิชิแกนสองร้อยสามสิบห้าปอนด์ รอบ เอาเดี๋ยวก่อนรอบอ๋อแวนแจมเออต้องให้ตรงจังหวะนะนี่นะ อดีตแชมป์ ดับเบิลยู อี เดอร์ อี ซี ดับเบิลยู Inter ยุโรปนะ Hardcore Tag Team นี่ได้หมดแล้วนะ Money in the Bank ก็เคยได้นะและได้เข้าสู่ Hall of Fame ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ ปัจจุบันยังเหมือนยังคงปล้ำอยู่นะเออ อ่ะอีกทีร๊อบ แวน แดมเออมา แต่เขาจะไปหนักทางด้านสายเขียวมากกว่านะเลยไม่ค่อยได้ มาโชว์ใน ดับเบิลยู อี เท่าไหร่นะเออจะมาโชว์แวบๆนะ เอาอีกทีนึงร๊อบ แวน แดมเออล่าสุดก็เหมือนปรากฏตัวในงาน Hall of Fame ที่ผ่านมานะเออสำหรับ RVD นะ มาวันนี้มาเจอกับเจ้าวิทยายุทธอีกคนนึงนะมา นี่ สองร้อยสามสิบห้าปอนด์ ริกกี้เดอะดากอนสตีมโบนี่ก็เจ้าของวิทยายุทธล้ำเลิศอีกคนนะเนี่ยหนุ่มๆนี่หน้าเหมือนวูดลีมากนะคนนี้นะฮะ จอมเหินหาว เก่งด้านวิชา พลังยุทธ คนนี้นี่ในค่าย ดับเบิลยู อี จะได้แชมป์อินเตอร์อย่างเดียวนะเออ Hall of Fame ปี สองพันเก้า นะชวับนี่มา นี่เสียดายที่ไม่ได้ได้แชมป์โลกนะแต่อย่างว่านะแชมป์โลกในยุคเขานี่มันจะมีไม่กี่คนนะเออเขาจะดัน ไม่กี่คนนะเสียดายนะแต่เขานี่ไปถึงแชมป์โลกได้แน่นอนนะนี่มา ปัจจุบันนี่อายุเจ็ดสิบเอ็ดปีแล้วนะเออแต่ตอนนี้มาเล่นตอนหนุ่มนะมา มาพร้อม RVD ล็อกแวนแดม เจอกับลิกกี้สติมโบ๊ทมาอันนี้ผมเล่นเป็นล็อกแวนแดมนะระดับยากสุดดูดิว่าจะปราบ เจ้าของวิทยายุทธรุ่นเก่าได้ไหมรุ่นเก่าได้ไหมมามามาป๋ามาป๋าอยากไฟมานานแล้วเตะครับเตะเตะเตะวิชาเตะ อันเรื่องรือมาเปิดเปิดเล่นท่าใหญ่ก่อนเลยมาเหวี่ยงสตีมโบ๊ทล่วงลงไปมาเดี๋ยวขอเหินหาวหน่อยมา เหินหายุค ยุคยุคเออคนละยุคกันนะเออฮะจะว่ายุคใหม่ก็กระไรอยู่มาเด้งเชือกมา พุ่งเหลาไปนี่ครับวิชาเหินฟ้า นี่ฮะ suicide dive ใส่ไปแล้วมาอ่ะขอเสียงเชียร์หน่อยรอบแวแวน แดมเนี่ยคนดูพร้อมเพรียงเออ คนดูพร้อมเพรียงป๋าป๋าขึ้นบนเวทีป๋ามาได้พลัง buff จากคนดูแล้วชวาบนี่โดนหน้ากรรมการนิดนึง ดิกกี้บอกคนนี้เฮ้ยเอ้ยน่า เฮ้ยเจอ arm drag นี่คนนี้ arm drag อย่างสวยเดี๋ยวก่อน อะอะไรป๋าป๋าเจอศอกสิฮะ ชกเออเออ จับ บิดกลับเป็นนี่ไงเรา fisherman suplex มากดแล้วหนึ่งสองยางป๋าบอกยางไอ้หนุ่มใจเย็นนะ
This could be over sooner than
เออใจเย็นนะเตะเสยไปเลยเดี๋ยว เอ้ยเอานี่ไงเอาเจอจับเกลียวคอโอ้โหเดี๋ยว นี่ระดับยากสุดนะเราอย่าประมาทป๋าไม่ได้นะค่าพลังพอๆกันเลยนะเนี่ยสูสีแมตช์นี้แพ้อย่าว่ากันดื้อ clothesline ไปหนึ่งดอกมาเดี๋ยวขอเฮิร์นหา springboard เป็น moonsault โอ้ยจัวลมป๋าบอกอะไรยืนตั้งห่าง กระโดดไม่ถึงเองไอ้หนุ่มไม่ได้หลบเลยมานี่เตะเลยเออแก้ได้เว้ยมาเป็น clothesline ใส่ป๋าไปอีกมาป๋าเป็นหมุนนี่ leg drop หมุนทิ้งขามา เป็น moonsault อีกทีแล้วก็จับกด
Why not?
หนึ่ง สองยางมามาสำนักบูตึงกับงอใบเจอกันนะ เตะครับเตะนี่ปรมาจารย์ ด้านกังฟูมานี่ลายหยินหยางอยู่ตัวนี่ อลังกาหลังแล้วเป็นไหลกระแทกอีกมามา นี่ก็ต้องเล่นเกมไวฮะเดี๋ยวป๋าก็ต้องได้มากระโดด ทิ้งขาใส่หัวนี่มา
And just like that,
แฟบนี่มาเอากดมาเลยดีกว่าเร็ว นี่ลูกศิษย์มังกรเหมือนกันนะนี่
Doesn't bode well if you
มาเรียนมาจากสำนักเดียวกัน
than a one count.
นี่เข่ากระแทกหัวแตกครับหัวแตกอ่ะป๋าบอกมานี่มานี่พูดมากนะเจอเฮ้ย small package ยางยางยางร็อกแวนแดมทนได้เว้ย
More to keep him down.
กระโดดเข่ากระแทกไปอีกเออ เฮ้ย โดนไปสองดอกติด เดี๋ยวเดี๋ยวอ่าอ่าแก้ได้การจับเป็น snapmare หักขาเออ dragon screw เออมา เดี๋ยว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 จับป๋ามานี่ เวียง จับเป็น power slam โดยล็อกแวนแดม มาดิ เออ นี่ superkick อืมกดอีก หนึ่ง ยางป๋าบอกรีบไปไหนหนุ่มมาเล่นคนเดียวเลยหนุ่มมา เราไม่เปิดจังหวะอยู่แล้วเอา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 โต้โต้ป๋า เป็นขวางลำตัว crossbody ไอ้ภาคนี้มันดีอย่างนะเวลาแบบตัวละครอัดเนี่ยมันจะมีแบบคนถ่ายรูปแวบแวบเนอสังเกตดีๆฮะ ท่าสวยๆอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเจอเอ้ย เอาให้อะไรเจอตุ้ยอือหือ เอาป๋า เวียงเด้งเชือกแล้วเป็น clothesline อือหือ โอ้ยล็อกแวนแดมโดนแล้วโดนแล้ว เจอเอาเอาให้แตกป๋าแตกฮะป๋าบอกให้แตกด้วยกันทั่วถึงเอาเฮ้ยเฮ้ยตั้งทางงี้ถ้าไม่ตายมาแน่ เดี๋ยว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 เอ้ยเอ้ยแกได้เออแกได้อย่าโดนนะโดนมา
Attack and brought a big attack of their own.
ขอใส่ท่ามั่งป๋ามานี่มา จับมานี่เสียบเข้าล็อกเอออ๋อเป็นท่าไม้ตายอีกท่าของร๊อบ แวน แดมมาเป็น piledriver ลงไปเออ
D.
มามาต่อเนื่องต่อเนื่อง
Peril
ต่อถอยถอยกับการถอย Rolling Thunder เออมา กดเร็วๆ หนึ่ง สองเอ้ยยางโอ้โหสองท่าติดยังทนได้ Rolling Thunder เมื่อกี้เป็น signature move นะฮะ
Kept on.
ป๋าบอกอะไรนักหนาไอ้หนุ่มอะไรนักหนารีบไปไหนฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้ย เออ เอออือเออต่อยเข้าไปเอ้ยจับมานี่ ไปเข้าเชือกไป เอาเอาเอ้ยเอาเอาป๋ายังไงเอาเงึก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 ไปโอ้ยเจาะยางอีก ป๋าไม่ยอมเว้ยเอาก่อนเวียงเด้งเชือก ศอกแล้วก็อัปเปอร์คัตนี้อย่างสวย กระทืบ ทิ้งศอกไม่โดนอะไรป๋าไม่โดน เดี๋ยวมามาเป็น dropkick สวยๆไปมามาป๋า มาดิ ต้องตั้งท่าดีๆครับร๊อบ แวน แดมอย่าประมาทเด็ดขาด ป๋าไม่ธรรมดาอ่ามานี่มาใส่ท่ากับขอบขอบเวทีมา จับอยู่เฉยๆเป็นนี่ ดี ดี ที ตัวตั้งเลยมา ต่อเนื่องต่อเนื่องมาเร็วป๋า เร็ว ขอเหินหาวหน่อยอ่ะยืนตรงๆเป็น moonsault เออ
Seeking missile hit the
ชัวชัวนี่เหมือนกันฝึกมาเหมือนกันมาเซาหลินเหมือนกันมา ไป
into the ring.
มาชวบนี่ฮะ จับป๋าประมาณนี้ป๋าอะไรอะแก้ได้อีกแล้วแก้ได้แล้วอะไรนักหนาไอ้หนุ่ม เฮ้ยไปโดน clothesline ไปไม่โดนเขากระแทกหลายดอกแล้วป๋าผมทนได้ป๋า หลบได้มานี่ จับป๋านี่ จับยก ยังไงเป็นอารามาม่าสแลมฟาดลงไปแล้วก็จับกดเลยเร็ว หนึ่งสอง อย่าง แล้วมันนั้นไม่เสียดายเหมือนกันนะเออถ้าอยู่ใน ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี อย่างต่อเนื่องก็น่าจะดีกว่านี้นะเออแกเข้าเข้าออกออกนะเออ ปัญหาเรื่อง ไอ้กัญกัญชานี่ เยอะมากอ่ะอืมอย่างว่าแกสายเขียวเนอะแกมีธุรกิจแล้ว บางรัฐนี่ยังผิดผิดกฎหมายอยู่นะสำหรับในอเมริกาเนี่ยอืมอืมอืมเดี๋ยวก่อนก่อนขอโฟกัสตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเฮ้ยเออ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  เอ้ยไม่โดนเออ เฮ้ยเอ้าอือหือนี่ไงเล่าเออชนะเว้ยมา มาขอจับนี่ว่าท่าพิสดารนะหักขาแล้วก็เป็นง้างงัดคอเออท่าสะพานโค้งมามาป๋าอืมอืม อืมอืมป๋าบอกอะไรนักหนาทนได้เว้ยทนได้แก้ได้เว้ย มือรำคาญเหลือเกินรำคาญเหลือเกินมา ดูสิว่าใครจะเป็นปรมาจารย์กังฟู วิทยายุทธล้ำเลิศ อะไรแก้ได้จอเบเกอร์สวนโอ้โหต้องแก้ดีๆมานี่ เหินหาวมากนะใช่ไหมมาวิ่งไปไหลโอ้โหไหลกระแทกไม่โดนว่ะ อันนี้ป๋าบอกพูดมากนะมานี่มา สับสับนี่ท่าคาราเต้ช็อตเดี๋ยว เออได้แค่หนึ่งเดียวเออ
Shows that this is still anybody's match at this point.
โอ้ยล็อกแวน แดม มาเจอกระแทกกันหลังน้ำหนักกระแทกหลัง มานี่ไอ้หนุ่มมานี่กระทืบแขนอีกเออ เฮ้ย เอ้ยเอ้ยเจอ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 จับใส่ท่าท่าท่าสูตรท่าสูตรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหอะไรเนี่ยแบท
I'm not quite sure
เฮ้ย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 ตัวแดงเลยเฮ้ยอย่าอย่า
about career longevity.
อย่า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 อ้าวโอ้ยแกได้โอ้ยเป็นท่าหลักของแกนะเดี๋ยวก็ไม่รู้ชื่อท่าเต็มเต็มชื่อว่าอะไรเออด็อกโตโฮไปมา เฮ้ยเจอ clothesline อ้าวโดนป๋าเป็นท่าชุดท่าชุดเฮ้ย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  clothesline ไปสามดอก โอ้ยโอ้ยล็อกแวนแดม
Opponent stumbling into the corner.
โอ้ย สองอันตรายคาราเต้ช็อตอะไรทนได้เว้ยแกได้เว้ยมา อัด turnbuckle มาเสียบเข้าล็อกแล้วก็ลังกาหลังไปแล้วก็เสียบอีกทีเออมา เร็วต้องรีบเล่นรีบเล่นเร็ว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 นี่เร็ว เร็วกระโดดทีเออกดเลยกดเลยเร็ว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 จังหวะนี้แหละเร็วเร็ว เร็วหนึ่ง สอง อย่างอีกโอ้โหล็อกเป็นแนวอุตสาห์ใช้ วิชา เคลื่อนไหวพริบตาอะ มานี่ มาลากมากลางเวทีปรับบอกอะไรอะไรจิบจิบไอ้หนุ่มอะไรบิดกลับเฮ้ยเอาอีกแล้วเป็นอะไรท่า chicken wing เฮ้ยเอาเอาเฮ้ยเฮ้ยทำไมตายเหรอเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจับโอ้เกือบแพ้เกือบแพ้ อืมเกือบแพ้เอาแกได้อีกแกได้อีกเอาบิดกลับ อะไรนักหนาโอ้โห กว่าจะหยุดได้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนต่อเนื่องต่อเนื่องอืมอืมเจอท่าชุด clothesline เอ้ยทำเออ มา อะไรไม่โดนเป็น back kick เออเร็ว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  เสริมแรง rolling ทันอ่ะโอ้โห ว่าแล้ว เฮ้ยโอ้ตายลูกวิบวับเออเจอจับยกขึ้น slam เป็น power slam โอ้ยโอ้ยต้องรีบแก้จังหวะดีๆฮะอาศัยจังหวะดีๆใส่ไม้ตายเลยดีกว่าอย่ายืดเยื้อ
These fans are putting out right now.
อย่ายืดเยื้ออย่ายืดเยื้อเอาเอาป๋าไปไหนอะทุบเอาไม่โดน
Is giving it right.
อืมไม่โดนอีกเดี๋ยวเดี๋ยว springboard เข้ามาป๋าบอกมานี่ไอ้หนุ่มอืม เอาเวียงเด้งเชือกเอาไม่เอาเอา วิทยายุทธล้ำเลิศเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นขวางลำตัวอะไรเล่าอะไรละป๋ารออยู่แล้วเฮ้ยจับโยกขึ้นนี่ backbreaker ไปเร็ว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 เดี๋ยวจังหวะนี้แหละเร็ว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  กระโดด frog splash เออ five star frog splash เร็วเร็วกดเลยเร็วเดี๋ยวป๋าหนึ่ง สอง สามโอเคโอ้โห กว่าจะหยุดได้อะป๋าไวเกิน <laughs> ยืดเยื้อนี่อาจแพ้ได้นะโอ้ ทำไมตายอย่างโหดนี่ ผู้ชนะได้แก่ RVD ร๊อบ แวน แดมมานะอ้าวร๊อบ แวน แดมเออต้องพูดให้ตรงจังหวะด้วยเออนะ <laughs> มาเดี๋ยวขออีกทีฮะ หนึ่ง เอาอีกทีไหมพี่เอาอีกทีร๊อบ แวน แดมเอากลัวลืมชื่อยังไง <laughs> อ่าก็ขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามารับชมนะฮะใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยเด้อยังไงพบกันใหม่คลิปหน้านะฮะดูแลสุขภาพกันด้วยนะ สวัสดีครับ